เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้โหมันอัดมันอัดเว้ยรอบนี้มันอัดโอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Terraria Mobile Let's Play ของเรากันอีกรอบหนึ่งถามว่าไอ้ตัวอื่นที่สร้างมาทำไมคือทดลองเฉยๆไม่เกี่ยวอะไรไม่มีของอะไรในนั้นด้วยโอเคแล้วก็เข้าไปโลกอันนี้ก็โลกทดลองเฉยๆไม่มีอะไร อัดมาสิบแปดวิ เดี๋ยวบวกบวกกับ intro เป็นเท่าไหร่เออ Terraria ซีรีส์เราไม่ใส่ intro โอเคผมได้สร้างบ้านญี่ปุ่นเพิ่มไปข้างบนหลังจากที่เราไม่ได้เล่นมา เล่นก่อนสอบแล้วทำไมถ้าใจอยากจะเล่นโอเคตรงนี้ถามว่าเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวจะทำให้ดูผมสร้างนอกรอบมาคือเห็นเด็กฝรั่งมันทำนี่แหละนี่แหละนี่แหละคือบั๊กของมันคือมันอัปเดตมายังบั๊กมันยังมีอยู่บั๊กมันยังมีอยู่ โอเคเดินแค่แค่เอาค้อนตีให้มันสลับเป็นแบบใช้แพลตฟอร์มธรรมดาเนี่ยแหละ อันเนี้ยทำธรรมดาแล้วก็เอาค้อนตีมันสลับไปสลับมา ผมก็ไม่รู้ในคอมทำได้หรือเปล่านะเดี๋ยวจะไปลองทำดูแต่ว่าในคอมไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าในมือถือรอบนี้คือเสียงอาจจะไม่ชัดนิดนึงจะมีเสียงโทรทัศน์เข้านิดนึงหรืออาจจะไม่มีเสียงตอนนี้หรืออาจจะเป็นหรืออาจจะได้ใช้เสียงพากย์ เราก็ไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าตั้งแต่เริ่มต้นโอเคสวัสดีผู้ชมอีกรอบนึงด้วยก็ไม่รู้เสียงเข้าหรือเปล่านะตรงนี้คือเป็นที่ใหม่นะ โอเค นี่เอาค้อนทุบไปทุบมาเดี๋ยวมันก็เลื่อนเลื่อนขึ้นไปข้างบนเองแหละเดี๋ยวเราบินขึ้นไปดูบ้านที่เราสร้างเพิ่มเติม หน่อยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตกอย่าตก อืมเดี๋ยวเราจะลงไปต่อทางกลับไปหา Shadow Shade โอเคเราสร้างมาแค่นี้เองคือ npc ตัวที่มันขายไม้มันมาไงเราก็เลยซื้อไม้จากมันจึ๊บนั่นไงทันทัน ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเราทัน จริงๆนี่เป็น part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะก็เพราะรอบที่แล้วเราได้ เป็นคลิปพากย์เสียงใช่ไหมล่ะคลิปนี้คืออาจจะได้ลงเสียงสดไม่ก็เสียงพากย์ เราก็ไม่รู้จะได้ลงอะไรกันแน่ โอเคเอาดาบสองอันนี้มาเราจะใช้อันไหนดีแต่ว่าเราต้องไปหาดาบ ดาบที่มันดาบได้จากผึ้งตีติดพิษอ่ะเออผีเสื้อมันไส้ เราสร้างบ้านเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปสร้างบ้านให้เสร็จสักนิดหนึ่งเพราะว่าเราต้องการให้ npc เออมันมาเกิด npc ตัวไหนวะตัวที่มันขายสายไฟเลยเราจะต้องการสายไฟมาทำปั๊มน้ำ ว่าปั๊มน้ำคืออะไรปั๊มน้ำมันก็คือปั๊มน้ำไม่ใช่อะไรหรอกนะ แล้วปั๊มน้ำคืออะไร นั่นน่ะดิ นี่คือปกติจะใช้ headphone นะคือพออยู่ดีๆ headphone ก็เฮ้ยใช้ไม่ได้เฉยเลยแต่เอาไปใช้กับเครื่องอื่นที่มีก็เฮ้ยใช้ได้ว่ะใช้กับนี่ไม่ได้เฉย เหมือนรอบที่แล้วอะเสียงไม่เข้าเลยแต่รอบที่แล้วนี่คือลืมเป็นความช่วยส่วนตัวลืมเปิดลืมเปิด headphone นะ เอ่อแต่รอบนี้รับรองว่าเสียงเข้าแน่นอน แต่ว่าอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ไปที่ตัว craft แล้วก็ craft อันนี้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  ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาก็ที่เป็นยูทูบเบอร์ในมือถือเนี่ยเขาก็ไม่ใช้ headphone กันทั้งนั้นแหละ นะแต่ว่าแต่ละคนคือโทรศัพท์ก็รองรับ headphone ไง เรามีแผนว่าเราจะซื้อเครื่องที่มันเป็น iOS มาเล่น Terraria เลย หรือเอามาใช้งานดิแต่เครื่อง iOS มันเอามาใช้งานพวกนี้ไม่ดีหรอก iOS มันเหมาะสำหรับ ถ่ายภาพกับทำนู่นทำนี่ปกติเพราะว่า iOS มันระบบมันดีมันเป็นสมองของสตีฟ จ็อบส์เลย แต่ว่าผมเคยคิดที่จะย้อนเวลาไปจัดการกับสตีฟ จ็อบส์เพราะว่ามันทำให้โลกวุ่นวาย ซึ่งเป็นความคิดอันไร้สาระของเด็กน้อยคนหนึ่ง นะ ซึ่งมันเป็นความคิดเมื่อไม่นานมาเนี่ย ซึ่งไม่ใช่เด็กน้อยหรอก ซึ่งกูก็โตแล้วด้วย อีกไม่กี่ปีกูบรรลุนิติภาวะแล้ว อืม แต่กูยังคิดไร้สาระเหมือนเด็ก เออ จึ๊บ ผมแนะนำนะ ใครที่แบบเป็น hater หรือว่าชอบดูถูกใครใน YouTube เนี่ยนะ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาต้องการอะไร แต่ว่าของผมนี่ก็คือผมเคยมีแต่ผมแบนไปแล้วแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่มีเหมือนกัน ก็เพราะว่า ถึงเราจะปากดีแต่เราก็ไม่ได้กวนส้นตีนอะไรขนาดนั้นนะ ทำไมต้องพูดคำว่านะนะนะ ตอนพูดจบทุกทีโอเคเดี๋ยวเราวางตรงนี้ให้เสร็จเสร็จเสร็จไป เราต้องการให้ npc ตัวนั้นมันมา สร้างบ้านอย่างนี้สร้างบ้านให้ดูมันก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวเราต้องวางกระจกเพิ่มอีกแล้วเราก็ การที่ทำให้ npc มาอยู่เราต้องบ้านมีแสงสว่างซึ่งข้างบนมีแล้ว เราต้องการโต๊ะญี่ปุ่นหนึ่งตัว โอเคไม่อันนี้ไม่ใช่โต๊ะญี่ปุ่น อันนี้ละโต๊ะญี่ปุ่น ตึบตึบเอ้ยประตูมันก็ไม่ใช่ประตูญี่ปุ่น อันนี้จริงๆโต๊ะอันเมื่อกี้โต๊ะที่เราใช้คราฟของมันก็ถือว่าเป็นโต๊ะเหมือนกันนะ คนญี่ปุ่นเขานั่งกันเขานั่งกันที่พื้นเหรอ เพิ่งจะรู้ คลิปนี้จะได้ลงเป็น หกสิบ frame rate ถามว่า frame rate คืออะไร บอกเลยไม่งกความเร็ว จริงๆงกแหละ แต่อยากบอกเฉยๆ จะได้ดูไม่งก นะ <laughs> กูคือทำไมเมื่อกี้ ทำไมต้องใช้คำว่ากูวะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมมันวางดีๆไม่ได้ เออ นั่นแหละ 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 รู้วิธีวางแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้คำมาปกติ คำพูดที่มันสุภาพเผื่อจะมีน้องๆ หนูๆ ดู อุ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว มันแล้วมาแล้วสวัสดีเพื่อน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  อ่า เราต้องการอะไรจากนายมั่งเนี่ย เอ้ย เราต้องการอะไรจากเธอมั่งเนี่ย เราต้องการอันนี้มา เราก็ต้องการ เราต้องการทั้งหมดเลย Inventory has full Inventory เต็มเหรอ ชิบหาย ซื้ออันนี้มาสองอัน ป่วยเหอะ What the hell you can do it พูดอะไรเนี่ยโอเคเราลงไปข้างล่าง แต่เราไม่ได้ซื้อสายไฟมา นี่ เรายังไม่มีบั๊กอะไรมานำเสนอ ชิบหาย ที่ผ่านมาเราเอามือไปอุดรูไอ้นี่รูเสียงเข้า เราเปิดเสียงแป๊บนึง เสียงเนื่องจากเสียงเกมมันจะดังกว่าดังกว่าเสียงเราคือแบบเสียงที่ผ่านมามันจะมีอาจจะมีเสียงเกมอู้อี้คือเราเอามือไปอุดอุดเมื่อกี้หู อะไรวะปกติเสียงมันจะออกจาก headphone นะ อืม เดี๋ยวเราลงไปเปิด Shadow Shade แล้วที่เหลือเราเก็บของไว้ก่อน โอเคคนส่วนใหญ่ผมรู้ว่าเล่นในมือถือเล่นในมือถือกันเยอะเพราะว่าคอมไม่มีกันก็เข้าใจซื้อให้เอาเปล่าเราเล่นเราเล่น จริงๆเราก็อยากจะลงอยากจะลงคลิปทุกวันแต่ว่าผมว่า เราเปลี่ยนเวลาลงคลิปกันดีกว่า ว่าคุณควรจะมีเวลาไปทำอะไรที่มันเป็นชีวิตของคุณบ้างควรจะไปอ่านหนังสือควรจะไปเล่นเกมควรจะอะไรไม่ใช่มานั่งดูผมทั้งวัน นะซึ่งผมก็คิดได้ว่า เราควรจะพูดอย่างนี้เราควรจะไม่ลงคลิปทุกวัน ผมว่าคนควรจะไปมีชีวิตของตัวเองค้นหาตัวเอง นะเหมือนเราเราก็เอาเวลามา เล่นเกมแทนที่กูจะไปนั่งค้นหาตัวเองเนี่ยใช้คำว่ากูอีกแล้วห้ามเผื่อมีเด็กลูกคนหนูดู แม่แม่ทำไมเขาพูดคำหยาบ คำว่ากูคือคำหยาบเหรอ เหรอมันคือภาษาเก่าแก่เลยนะเฮ้ย อืมเก็บกล่องไหนดีเก็บกล่องไหนดี เราไม่รู้ว่าเก็บกล่องไหนดีปวดหลังว่ะ เก็บกล่องนี้ละกันกล่องสีฟ้าๆเนี่ย เก็บเก็บไป เก็บคิมแท่นบาร์ก็เก็บไปด้วยเราต้องการเก็บให้หมด มีครั้งหนึ่งเพื่อนมันมาเล่นกับเราที่โรงเรียน อยู่ดีๆมันก็ขอเข้ามาเล่นด้วยมันบอกว่าของเราเยอะดีไปเข้า hard mode กันเถอะ อยากจะบอกเลยบ้าเหรอเราใช้อ่านลง YouTube จะให้ไปเข้า hard mode โดยที่ยังไม่มีใครรู้เลยนะ เมาหรือเปล่า หรือมันแต่มันก็รู้ว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ยังจะให้ไปเข้า hard mode เงินเดือนจาก YouTube ผมแนะนำอย่าทำเลยนะคนที่คิดว่าทำ YouTube คนที่ทำ YouTube รวยมากได้ตังค์เยอะมากต่อเดือนเยอะมาก สามบาทเนี่ยนะ หรือเปล่าวะ หรือเปล่าไม่ได้สามบาทหรอก ผมก็ไม่รู้ผมได้เท่าไหร่อาจจะยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ซึ่ง มันก็งงๆอยู่กับการใช้ระบบของ YouTube ผมแนะนำอย่าทำเลยเชื่อผม แนะนำอย่าทำเลย ผมลงเล่นๆแล้วคุณก็ทำตามแล้วก็บอกลงเล่นๆมั่ง What เอ้ยเดี๋ยวเราลงไปต่อทางด้วยเลย ทำไมกดไม่ติดอ่ะ อืม เดี๋ยว ผมงงมากทำไมกดไม่ติด เดี๋ยวไม้เราไป Where is our wood Where is Where is my wood อืม เก็บไปแล้วแล้วโอ้โหมีแค่นี้เองเหรอถามจริง ถามจริงไม้ทั้งตัวเรามีแค่นี้สงสัยต้องไปหาเพิ่มแล้วล่ะ เอ่อมีแค่นี้ก็คือแบบ เป็นอะไรที่ห่วยแตกมาก เดี๋ยวเรา Shadow Chest เราไปไหนวะ เก็บซีเก็บซัวหมดเลยเรา นี่ไง Shadow Chest แล้วเราเอานี้ไปด้วย นะอะไรที่เราใช้เอาไปให้หมดเลย โอเคป่ะป่ะเดี๋ยวไม้เข้าไปตักเพิ่ม คือยังไม่ได้สู้กับบอสหัวกะโหลกให้ดูเลยเนี่ยตรงเนี้ยโอ้แค่นี้ลงมากูเสียเลือดพอแล้วครับ ลงมาเถอะครับ ลงดีๆก็ได้ครับ โอ้โห นี่ นี่ดีๆของ นี่ดีๆของเราเหรอ อือหือดีๆนี่เป็นอย่างนี้เหรอ เออ เสียงไม่เข้าหรอก เสียงไม่เข้าร้องไห้เลยอะเสียงไม่เข้าต้องไปนั่งพากย์อีกคลิปหนึ่งนี่งงเลยนะ คือถ้ามันมีเสียงอู้อี้เลยขออภัยด้วย คือคลิปผมลงแค่เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ก็บุญเหลือหลายแล้วสำหรับคลิปโทรศัพท์ ถ้าเป็นคอมก็ทะลึ่งลงไอ้นี่อีก พันแปดสิบหกสิบ frame rate คือแบบ ลงแบบเยอะมาก คือแบบแค่นั้นคือแบบ Full เอช ดี แล้วอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวลืมมันระเบิดลงมา What the แมว เฮ้ย ลืมเอาระเบิดลงมาได้ยังไง กินก่อน ลงมาตรงนี้จะจะตายทุกทีเลย จะม่องเอา นะ ถ้าโทรศัพท์ยิ่งลื่นมันก็จะยิ่ง ยิ่งได้ frame rate เยอะ ใครรู้มั้งเนี่ย ผมแน่แน่ใจว่าคนส่วนใหญ่น่าจะรู้นี่แหละที่เราเจอมานอกรอบ ซึ่งหลายหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมเจอ ก็ใช่ไง เขาก็ไม่รู้กันทุกคนแหละครับ โอเคสำหรับขอบคุณที่ดูกันนะว่าที่ดูเกมนี้กันเยอะมากเลย ผมรู้ว่าดูเกมนี้กันเยอะมาก แต่เกมอื่นนี่ไม่ดูกันเลย ดูแต่ Minecraft กับ Terraria ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ว่าหรอก ไม่ได้บังคับให้ดู เราไม่มีสิทธิ์บังคับชีวิตคุณ ใช่ไหม ทางลงอยู่ไหน ลงผิดทางแล้วไอ้หนู นั่นไง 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 มันเล่นเราแล้ว เสียเวลาฟรีเลย แล้วคือเราไม่ได้เตรียมอะไรมาก่อนลงเลยเนี่ย อืม แหลกก็แหลก แต่เราก็ต้องเล่น แต่เราไม่อัดสองรอบต่อกัน เราต้องเปลี่ยนเกมบ้าง เพราะว่า มันจะแหลก โอเค ไปตรงนู้น เรามาผิดฝั่งแล้วก็ต้องไปให้ถูกฝั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว obsidian obsidian พอหรือเปล่า เราจะไปดู obsidian obsidian มันพอไหมยี่สิบอันยี่สิบอัน เฮ้ย ไม่พอเหรอไปฟาร์มเพิ่ม เฮ้ย ไม่ใช่ meteor ดิ ไม่ใช่อุกกาบาต เอา obsidian มา มี obsidian ให้เราอีกปะเราต้องการ obsidian เพิ่ม ตัวข้างบน เอ้ย เราคราฟปั๊มน้ำก่อน ไม่ต้องลงมาแล้วนะ เราขี้เกียจ นี่ไงปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำผมมันอยู่แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ มัน craft ยังไงปั๊มน้ำ จำไม่ได้ ถามไกด์ก่อน ไกด์ในนี้ก็ไม่มีบอกว่าปั๊มน้ำมัน craft ยังไง จำได้ว่าใช้เหล็ก ผมก็ไม่เคยใช้ด้วยสิซีที่ที่แล้วก็ไม่ได้ใช้เลยปั๊มน้ำ ที่มันใช้สายไฟ จำได้ว่ามันใช้สายไฟอย่างเดียวอะแหละ เฮ้ย จริง จริงๆ มันก็ต้องมีวิธี craft สิวะ แล้วมันอยู่ไหนอะ เหล็กเหล็กเหล็กที่สำคัญเลยเอามาเลยเหล็ก ไอรอนมีตั้งเจ็ดสิบกว่า นี่ทำไมมันต้องเลื่อนลงมาข้างล่างตลอดเลย เลื่อนมาข้างบนเลย อืม วนไปวนมาชาตินี้จะเจอไหมเนี่ย หินด้วยหินหินหินมีในตัวแล้วนี่ ที่เหลือก็เข้าพิกกี้แบงค์ไปหยิบตังมา เมื่อกี้มือเราปิดไอ้นี่ว่ะ npc หลบหน่อยครับ มึงจะหลบดีๆหรือมึงจะหลบด้วยน้ำตา ไม่งอมึงเราเอ้าพอกูจะเปิดมึงก็เดินหนีเนาะ อืมนี่ ทั้งตัวเราคือบอกเลยว่า ตังค์มีแค่เนี้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเครียด ปึ๊บ เล่นก่อนสอบแล้วทำไม อืม เชื่อไหมผมยังไม่ได้สอบเลย หนังสือนี่คืออ่านไปแล้วอ่านวิชาเดียววิชาอื่นยังไม่ได้อ่าน วิชาอื่นใช้ติวเอาก็คือก็จะถามว่ารู้เรื่องไหมนิดหน่อยนิดหน่อย ยังงงๆอยู่เลย ปึ๊บเอานี้มาด้วยเพราะเราต้องการปั๊มน้ำแบบรวดเร็ว infinity ว่องไว โอเคได้สักอันหนึ่งก็ยังดี ลงลงไปเลยก่อนถึงพื้นนั่นแหละเฮ้ยทันได้ไงวะ โหเรานี่มันโหดจริงๆภาพภาพแหลกสงสัยต้องลงหกสิบ เอฟ พี เอส เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ ปั๊มอะวิธีคราฟปั๊มน้ำอะ ต้องคราฟต้องเข้าวิกิแล้วเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้อยู่ช่องนี่ไงปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำ Intel ปั๊ม อืม สิบอันเลยเหรอ ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ ยอมก็ได้ ปั๊มมันไหนอยู่ข้างล่างปั๊มไหนอยู่ข้างบนวะ ตรงตรงนี้แล้วกันนะ ขอเป็นแบบสวิตช์หนึ่งหนึ่ง สวิตช์หนึ่งหนึ่งแล้วก็เชื่อมตรงนี้ อะไรของมึงตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เอาตรง ที่หัวลูกศรหันไปข้างล่างเชื่อมกับอันที่มันอยู่ตรงนี้แล้วก็เอา เอาอันนู้นสายไฟที่ลากสายไฟสายไฟเรามีสิบห้าอันหวังว่ามันจะพอผมว่าพอแหละน่าจะพอ เราอัดมากี่นาทีเนี่ยไม่ได้ดูเวลาเล่นเพลินตลอด หวังอย่างเดียวคือตัดคลิปเอาสิบสี่นาทีใช่ไหมขอยี่สิบนาทีคลิปนี้ เทสดูว่ามันใช้ได้เปล่ายี่สิบนาทีก็บุญเหลือหลายแล้วสีเขียวแล้วกันขอเป็นสีเขียว อืมจริงๆสายไฟมันซ้อนกันหลายชั้นก็ได้ แต่ทำไมมันมาไม่ถึงวะ ที่ตัดสายไฟแล้วก็ไม่ได้ซื้อ โอเค มาถึงแล้ว พอมันมาถึงแล้วก็เชื่อมสวิตช์หนึ่งหนึ่ง เฮ้ย สงสัยจะเชื่อมไม่มาว่ะ ต้องไปซื้อที่ตัดสายไฟแต่ว่าตังค์ไม่พอเราต้องทำที่ฟาร์มเงินซะแล้ว แต่ว่าเรายังมีของไม่พอนี่แหละเป็นเหตุผลที่เราต้องหาของเราไปขายสงสัยเราต้องเรียกบอสมาฆ่าซะแหละ นี่คือเป็นความจำเป็น เลย ความจำเป็นที่เราต้องเรียกบอสมาฆ่าหวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีใครอะ บ้าหรือเปล่าสวัสดีใครไม่รู้ สวัสดีเพื่อน มาสังเวยชีวิต ให้เราเล่นสนุกซะ โอเคขออันนี้ด้วยขออันนี้ด้วย สนุกเลยสนุกแล้วสนุกแล้ว คือแบบผมรำคาญมากเลยเสียงมันติดติดดับดับ ไม่ใช่ติดติดดับดับเลยหรอกผมไปปรับมัน อืมอืม frame rate ตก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  รำคาญละ รู้สึกว่าเมื่อ frame rate มันตกนี่วะ frame rate ตกมากคือต้องกันตอนเช้าเราต้องรีบๆฆ่าเดี๋ยวมันเช้า เช้าขึ้นมามันจะเป็นเรื่อง นะคือแบบเดี๋ยวเอามืออุดให้ดู เห็นปะไม่มีเสียงเลยถ้าเรามือเราไปโดนที่อุดคือเกม Terraria เป็นเกมที่หมุนภาพภาพกลับด้านไม่ได้ นะอย่าให้เรามีไอ้นี่นะ มีอะไรวะ มีอะไรไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ไปเลยตัวล่าง ซอมบี้เกะกะลูกหูลูกตา ผมบังคับไม่ถนัดแล้วอะ ไม่น่าไปเล่นคุกกี้รันเลย คือคุกกี้รันมันกระโดดฝั่งนี้ไง กระโดดฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ยเออ เจอสวัสดีเพื่อนขอ สายไฟเพิ่ม นั่นแหละเยี่ยม เอ้ยดาว เอาดาวมา นั่น เยี่ยมยอดกระเทียมเกี่ยวอะไรกับกระเทียม เออ เกือบตายแล้วไหมล่ะเกือบตายแล้วไหมล่ะ อืมอืม ได้ตังค์มาสักทีได้ตังค์มาแล้วเราก็เอาแร่ที่ได้มาไปขายซ้อนอีกทีหนึ่ง โอเค เอาอันนี้ต่อแล้วก็ต่อกับปั๊มหนึ่งอัน โอเคพอไปเชื่อมกับหนึ่งอันแล้วเราก็เอาหนึ่งอันนี้ไป ต่อ โอเคแล้วเราก็เปิดแล้วมันก็ปั๊มน้ำออกมาโน่โน่เฟี้ยวเลยเฮ้ยหยุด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 น้ำกูจะหมดหยุดหยุดบอกว่าหยุดบอกว่าหยุดบอกว่าหยุดกูบอกว่าหยุด ไอ้ห่า กูบอกว่าหยุดไงมึงไม่หยุดใช่ไหมมึงไม่หยุดใช่ไหม เหนื่อย ดูดิมันปั๊มไปฝั่งนี้หมดเลยเอาคืนเลยเอาคืนเลย เอาคืนแล้วกูไม่เอาแล้ว ผมสงสัยว่าเข้า hard mode เราต้องทำที่ warp แล้วแหละ เอาแค่สี่อันมึงอะไรนักหนา อืม โอเค เอา เราต้องไปใส่คืนเลย อืม ชีวิตนี้ มีแต่พังกับ แล้วก็พัง พังแล้วก็พัง ขอเป็น เอาตรงนี้ เชื่อมกับ ข้างบนนี้แล้วกัน เฮ้ย มัน มัน มันเชื่อมกันซ้อนได้ มันแบบปั๊ม ปั๊มน้ำ infinity ได้ เดี๋ยวผมขอลองหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้มันได้หรือเปล่า ผมเคยเห็นเด็กฝรั่งมันทำอ่ะ ผมก็จะทำมั่งอ่ะ จะทำมั่งอ่ะ อืม มันทำยังไง ขอทำตรงนี้แล้วกัน ดิน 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 มันจะได้ลามได้ ทำทดสอบปั๊มน้ำคลิปนี้เป็นคลิปไร้สาระนะฮะ จะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ เธอไร้สาระกับ Terraria ได้ชื่อคลิปและไร้สาระกับ Terraria ฝั่งนู้นน้ำไว้งี้แหละ แล้วเราเทลงไปข้างล่าง Intel อินเลวปั๊มมันอ่านว่าอะไรวะ อืม ลากสายไฟใหม่ เราต้องไปเอาที่ตัดสายไฟมา วุ่นวายเนาะคลิปนี้ ภาพก็แหลก สงสัยต้องไม่ลง หกสิบ เอฟ พี เอส นี่อยู่ไม่รอด ลง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส เลย อัพ อัพวิดีโอ สี่ เค เลยนี่ อืม ใครบ้าอัพ สี่ เค ไฟล์นี่มาเป็นกิกเลย หกสิบ เอฟ พี เอส ก็ไฟล์ถึง หนึ่งกิก สองสามกิกแล้ว โอ้โห อืม อืม เอาไปด้วย เอาไปสัก ยี่สิบ อัน ยี่สิบ อัน แล้วก็ inventory full เอาตังค์ไม่พอ ไม่ใช่ inventory full ตังค์ไม่พอ แค่นี้ก็ได้ ขี้งก npc ขี้งก โอ้ย โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ปั๊มเราหายไปแล้วครับ เนื่องจากอาการที่มันหลุดเมื่อกี้ ปั๊มเราได้หายไปแล้ว กูต้องเสียเหล็กฟรีเลย บัดซบเอ้ย นี่แหละคำที่พวกพระเอกหนังมันชอบพูดกัน หนังมันยาอ่อนไง ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ใช่หนังเขาไม่เรียกหนังหรอก ไอ้อย่างนั้นเขาเรียกการ์ตูนเว้ย เดี๋ยว แล้วมันอยู่ไหนล่ะ ปั๊มน้ำเนี่ย ครับใหม่เลย อืม มันเปลืองของไหม อย่าบอกนะว่ามันบั๊กจนที่ตอนที่บอสไม่ได้ฆ่า เอ้ย บั๊กตอนที่ยังไม่ได้ฆ่าบอส โอเค เราต้องการที่ ปั๊มน้ำทั้ง เราต้องการแบบไหนอะ มันจะมีแบบออกข้างๆอ๋อ เราต้องการ โอ้โห บอกแล้วว่ามึงอย่ามาตรงนี้ อืม ไงเบื่อ ทำไมมันต้องมาโผล่ตรงข้างล่างวะ เกลียดจริงๆนะ เกมนี้แม่งกวนส้นตีนเลย อืม ขึ้นไปเร็วๆ กูไม่ได้จะดู อืม อย่าให้หมดความอดทน จะลบทิ้ง ให้ดูอีกรอบเลย ไม่มีใครห้ามเราให้ไม่ลบเกมนี้ทิ้งได้ ชิบหายมีแค่นี้ ตังค์กูอยู่ครบไหมเนี่ย ดีนะแม่งครบ อื้อหือ แหลกจริงๆ เกมนี้แหลกที่ไมครับ เรียกพี่บอกแหลกชิบหายเลย อึ๊บจึ๊บ แต่ในคอมบอกเลยอาการแหลกแทบไม่มี เอานี้ด้วย เอานี้ด้วย อืม ดีนะมันบั๊กแล้วมันมีให้ซื้อใหม่ไม่หลุดเหมือนเมื่อกี้ แต่ว่ามันคือข้อเสียคือเราเสียปั๊มน้ำไปอันหนึ่ง โอเค เสียปั๊มน้ำไปอันหนึ่งไม่เป็นไร โอเค เชื่อมไปข้างบน เอาหนึ่งอัน ว่าง หมด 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 สายไฟหมด ให้หมด เปิด อ้าว มันไม่เพิ่มเหรอ ถามจริง อ๋อ น้ำมันก็วนไปวนมานี่หว่า มันต้องสูบจากฝั่งนู้นมันไม่บั๊กเหรอ ปกติมันต้องบั๊กดิ โอเค ถ้ามันไม่บั๊กก็ได้ ถ้ามันไม่บั๊กก็ได้ ไม่เล่น ไม่เล่น เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปเชื่อมกับฝั่งนู้นแล้วกัน ปั๊มนี้ไปเชื่อมกับปั๊มฝั่งนี้ ปั๊มน้ำ อุ้ย เอาไม่พอ ไม่พอ เราตัด ตัดสายไฟตรงนี้คืนมา ตัดออกมา อ๋อ ผิดอัน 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 โอเค สายไฟ สายไฟ สายไฟคืน โอเค แค่นี้ก็ถึงแล้ว เอาคืนมา โอเค พอได้คืนปุ๊บเราก็วาง ขอเป็นสวิตช์มันจะดีกว่าไง แต่ว่าเราชอบไอ้เลขหนึ่ง มันไวดี มันไวดี แล้วทำไมมันไม่มา มันก็โดนอยู่นะ แต่ว่าทำไมมันไม่มา เราก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือมันอยู่ในน้ำวะ หรือมันไม่โดนกัน หรือว่านี้มันต้องอยู่ข้างบนอันไหนอยู่ข้างล่าง งง งงแล้ว งงมากเลย มันคนละอัน มันคนละที่กันป่ะ อ๋อ มันอยู่ในน้ำเหรอ มันต้องอยู่บนน้ำหรือไง ขอลองใหม่จ้า ขอลองแบบอยู่บนน้ำ อยู่บนน้ำใช่ไหม แต่ว่าตรงนี้เอาเลขหนึ่งไว้ อ๋อนี่ไง นี่ไง อ๋อต้องมันต้องอยู่บนน้ำ นี่ไง หมดละเอาชิบหาย ชิบหายแล้วมันเทน้ำเกิน เล่นเอาซะครบไอ้นี่หายเลย โอเค เราได้น้ำคืนมาแล้ว แต่ว่าตรงนั้นน้ำตรงนั้นเราจะเอาไงกับมันดี โอเค เอาไว้อย่างนี้แหละ นั่นแหละ โอเค ตอนนี้ก็ frame rate ตกพอแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวก็ยังอาจจะยังไม่จบ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรต่อตัดไม้ไหม พาไปทัวร์เมือง ทัวร์เมืองสักนิดหนึ่ง ตรงนี้ก็ผมได้ตกแต่งไปนิดหนึ่งนะฮะ ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเลย ตรงนี้ก็อย่างที่เล่าไป ตรงนี้เป็นที่สู้บอสนั่นแหละ โอเค ไป เดี๋ยวจึ๊บ การที่คลิปเสียงไม่เข้าผมเชื่อเลยว่ามันดีกว่าเสียงหายเยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราก่อนจะจบคลิปเราไป craft Obsidian Shield ก่อน เอาอันนี้ออกมา แล้วเราก็ต้องใช้ Obsidian ยี่สิบ อัน โอเค เดี๋ยว craft ตรงไหน มันอยู่ช่องไหน เอาเอา Obsidian Shield ออกมาอย่างอันนี้ก็ยี่สิบอัน แล้วต้องไปยืนตรงโต๊ะนี้ด้วยนะ แล้วก็ Obsidian Shield มัน craft ตรงไหนวะ มันใช้อะไรเยอะกว่านี้ปะเนี่ย หรือแม่งใช้แค่นี้ จริงดิ Obsidian Shield มันไม่ได้ craft งี้เหรอ จำได้เรามี แล้วก็มี Obsidian อยู่นะ นี่ไง Shield โล่กับ Cobalt Shield กับ Obsidian ยี่สิบอัน คนดูบอกทำไมมึงโง่อย่างนี้ ทำไมไม่เอาไป craft เป็นหัวกะโหลกก่อน ไม่ได้โง่หรอกกลัวอัจฉริยะเว้ย เขาเรียกกันลืม ลืม ใครๆก็ลืมได้ ไปจึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ได้แล้ว ได้แล้ว เอ้า ลืมไป ยืนไกล ลืมไปว่านี่มันเข้าตัว อืม โอเค ได้แล้ว สอง defense ยืนบนไอ้นี่ได้ด้วย อะไรวะ ยืนบนบล็อกมีไฟได้ด้วย โล่กันเด้ง หรือ Obsidian Shield ตอนแรกเป็น Cobalt Shield ตอนนี้ก็จะเป็น Obsidian Shield Shield แปลว่าเกราะโล่ อะไรสักอย่างหนึ่งแหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ ถ้าชอบอย่าลืมกด like กด Subscribe กด like กดแชร์ นี่คลิปนี้มา ยี่สิบหก นาทีแล้วเหรอ โอ้โห ไร้สาระตั้ง ยี่สิบหก นาที บ๊ายบาย